พบกันอีกแล้วนะคะกับการส่งรถดัมนะคะ วันนี้เรามาส่งรถกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ คันนี้เป็นดัมโฟวิวนะคะ เครื่อง 2.8 เกียร์ธรรมดา แต่งช่วงล่างบรรทุก 5 ตันเป็นเพลาลอยนะคะ เดี๋ยวนาจะพาไปชมนะคะ ว่าความรู้สึกของลูกค้าหลังจากที่เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงของรถดัมสวยๆคันนี้นะคะ น้องอุทิศนะคะ
ครับ
เป็นไงเห็นรถแล้วชอบไหมคะ
ชอบมากครับสวยมากครับ
สวยมากโดนใจไหม
เกเกเกเพื่อนด้วยเหรอ
<laughs> นี่จะบอกว่าเราอ่ะเจอกันทาง
เก
Facebook ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คือโทรคุยกัน
เออ
มีการวิดีโอคอลด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
ให้ดูกิจการที่เพิ่งเริ่มทำอะไรนะคะ
ทำเกี่ยวกับก่อสร้างครับ
เป็นจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ครับผมว่า
แล้วเปิดมาประมาณแค่แบบเดือนนึง
เดือนหนึ่งประมาณอ๋อ
แต่บอกว่าแบบกิจการใหญ่โตมากเลยนะคะ เปิดแค่เดือนเดียวแต่กิจการแบบว่าลงของเยอะมาก
ครับ
แล้วไฟแนนซ์ก็ลงพื้นที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ
ซื้อที่บ้านครับ
เรียบร้อยแล้วก็พอไฟแนนซ์ผ่านเป็นไงคะเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินกันแบบง่ายมากเลยน้องโอนเงินดาวเข้ามาแบบว่าง่ายมากแล้ววันนี้เราก็มาส่งรถกันถึงที่จังหวัดตากแล้วเป็นยังไงพอเห็นรถแล้วแบบเป็นไงคันนี้
ครับ ครับ โอ้สวยสวยมากเลยครับชอบมากครับ
เหมือนที่คิดไว้ไหม
เมื่อครับ
เหมือนเนาะแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าพอเอาไปแต่งจะเอาไปแต่งเพิ่มอีกตอนแรกบอกว่าจะลงท่อซิ่งนะท่อซิ่ง
ครับผม จะ ครับ <laughs> ตอนซีเดี๋ยวอย่าไปแต่ถ้อย
ใช่อีกพักหนึ่งเข้าไปลงท่อซิ่ง
ครับ
ก็โอเค
ครับ
วันนี้ที่เรามาส่งรถนะคะ ก็ได้เจอกันแล้วเรียบร้อยแล้ว เห็นบอกว่าจะมีคนที่แบบรอดูอยู่
ครับผมรอดูอยู่ครับ
แล้วพร้อมซื้อด้วย
เพราะซื้อด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคันนี้ใช้ดีซื้ออีกกี่คัน
ก็ซื้อเหล็กค่ะครับ
นี่คือหลักฐานนะในช่องนี้คือแบบหลักฐานแล้วนะว่าต้องซื้ออีกใช่ไหม
ครับผม <laughs> ซื้ออีกครับ
ยังไงก็ขอให้น้องอุทิศนะคะ ใช้รถคันนี้แล้วร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้กิจการการค้านี่คือขยายสาขาไปอีกเยอะเลย
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าขอไปส่งที่บ้านเลย
ครับ
นะวันนี้เราเจอกันประมาณนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอให้รวยๆ
อ่าเรียนปลาหรอเรียนปลาหรอการรู้เรียนปลา ไม่รู้ว่ามือก่อนไม่รู้ว่าเดี๋ยวมาแก้หมอแล้วนอกไง
บ้านได้เลย ใช่
โตโยต้าเนี่ยอยู่แถวแม่สอด
ที่บอกเอ็มออนไปแล้วว่าให้เข้าตามระยะของโตโยต้าที่10,000 20,000 30,000 40,000 50,000นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วจะได้สัมผัสกับรถดำสวยๆแบบนี้ในการใช้งานช่วยผ่อนแรงไปได้เยอะเลยนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ เบอร์นา 0863037394 โปรโมชั่นพิเศษรอทุกท่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ